Här hörru.
เฮ้ วัด
De här.
ความสุขของสองเถาได้ออกมาเบิงบะหักหลังบานกีบต้นมะเขือเทศ
Jag undrar om vi har för lite jord. Det är det.
ได้คอมมาเดี๋ยวแวะดูนะคะ ผักโอ้ยผักพ่อใหญ่ก็กินเหียนได้ละผักผสมผสาน สลัดได้ฟิน
Ja, sallad.
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนนะคะเด้อสวัสดีครับ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Tong Sao Sakon จ้ะวันนี้บ่มีอย่างมากมายพาพี่น้องค่ะมาเบิ่งผักหลังบ้าน ต้นมะเขือเทศผสมผสานปลูกผัก ปลูกมะเขือปลูกบวบอะไรผสมผสานไปด้วยนะคะพี่น้องจ้ะผสมผสานที่มาเบิ่งอ่านข้างหลังค่ะอันนี้ก็ผสมผสานผักสลัดเฮาค่ะ ผักบุ้งกับสลัดสลัดผสมผสานพี่ตะไคร้อีมอรอนดูคันโพกกระดมค่ะ
Ja.
สลัดปลูกให้ปลูกสลัดหลายปีนี้ เบี้ยกับข้างในก็หลายพอปลูกให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เราอันใส่ก็ขนมปังค่ะพลับพลับมาเนี่ยสลัดของเรามีกระโหระพาอันกระห้องน้ำฝน ชีวิตในต่างแดนที่เรียบง่าย นี่แป้นอันนี้ก็ค้นขึ้นค้นลงพายางอันนั้นก็หกในเด้อค่ะ เพราะว่าห้าเอาไว้ค่ะ คุ้มเวลาฝนตกค่ะก็เลยเอาไว้จังซี่ล่ะ เพราะว่าเราเอาน้ำขวดน้ำทับไว้เวลาฝนมาเราก็เปิดพึบขึ้นเลยนะคะ นี่นะคะมะเขือเทศ มีทุกอย่างเลย ปลูกเสียบใส่ผสมผสานไปค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งเอ่อถั่วผักบุ้งสลัดมะเขือเทศปนกัน ปลูกใส่นี่แน่ ปลูกอยู่ข้างล่างแน่นะคะ ถั่วนี่ใบถั่วขึ้นมาเหลืองแท้ไม่ได้รับแสงแดด เพราะว่าอันใบมะเขือเทศคุ้มค่ะนี่เราเขาก็มาตัดใบมะเขือเทศออก ตัดใบมะเขือเทศออก เพราะว่าจะได้แสงแดดจะได้โดนผักที่อยู่ข้างล่างนะคะ ผักบุ้งกำลังงาม <coughs> สวนน้อยๆหลังบ้าน ปีนี้ไม่ได้ปลูกอีหยังหลายค่ะ ปีนี้ก็มีแต่สลัดกับมะเขือเทศนิดๆหน่อยๆโน้นข้างล่าง อันนั้นก็เป็นผักแมงลัก มะเขือ มะเขือแล้วก็พริกแล้วก็หัวหอมข้างข้างในนั่นก็เป็นแตงกวานะคะ แตงกวาบวบ แตงโมนะคะ แตงกวากำลังออกดอกค่ะ แตงกวากำลังออกดอก <coughs> เนี่ยค่ะสวนหย่อมน้อยๆของเฮาในต่างแดนนะคะนี่ล่ะบริเวณบ้านว่ามีอีหยังพี่น้อง ชีวิตวันนี้ว่าไม่มีอะไรมากมายนะคะ พาพี่น้องอยู่หลังบ้าน เสียงนกกระเจ้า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 ค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปของเฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ฝนกะสิมาแล้วคุณพี่น้องพอไม่ตกนะคะ แต่ครึ้มๆนะคะพ่อใหญ่ส่วนเขาปลาไปอันอาทิตย์หน้าพ่อใหญ่ส่วนเขาปลาว่าซั่นว่าไปเบิ่งสำรวจบ่โอ้ยข่อยมีลูกค้าซั่นดอกเดี๋ยวเฮาสิไปสำรวจเมื่อใดเดี๋ยวเฮาสิเอามาให้รับชมอีกนะคะ ไปสำรวจป่าเห็ดกันนะคะพี่น้องจ๋าโอเคนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะคะ พี่น้องมะเขือเทศกำลังออกดอกค่ะ ปีนี้พ่อใหญ่เรากาเร็วมากเลยนะเป็นกาเร็วปลูกเร็วกาเร็วตั้งแต่เดือนเมษาคนนะคะ นี่นะคะ โอเคไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายไปแล้ว บ๊ายบายจ้านี่ก็เป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้ชนิดนี้เขาจะเมล็ดเขาร่วงเขาก็จะเกิดเองธรรมชาติ เราไม่ต้องปลูกเขาทุกปีทุกปีนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกบานไม่รู้โรยบอกบานบานชื่นบ่เจ้ากลกะเอิ่นซื้อบ่ถือด้วยภาษาไทยนี่ขอโทษขออภัยได้หลายจำซื้อบ่ได้นี่เป็นดอกดาวเรือง ปีนี้ดอกดาวเรืองเราปลูกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าจะเน้นดอกชนิดนี้เพราะว่ามันดอกใหญ่ซื้อดอกใหญ่มาปลูก เราจะเอาไว้ทำพันธุ์ปีต่อไป อันนี้ก็เป็นสวนมันฝรั่งของพ่อใหญ่กำลังออกดอกชาวสกลบุกเบิกมองนี่ จากสนามหญ้ากลายเป็นที่ปลูกผักนะคะ จากสนามหญ้าเล็กๆกลายเป็นที่ปลูกผัก <laughs> พ่อใหญ่บอกขอปลูกมันฝรั่งกันเด้อสันกำลังออกดอก มันฝรั่งสามสี่ชนิดนะคะ อันนี้ก็ปลูกกระเทียม
Mat.
ริกติ๊กหมด <laughs>
Ja.
พ่อใหญ่บอก
Tala, talangris, riktig mat.
<laughs> ริกติ๊กหมดพ่อใหญ่ว่านี่แหละคืออาหารอาหารนะสันอันนี้ก็เป็นข้าวของฝรั่งนะคะเพิ่นว่ามันฝรั่งนะคะ มันฝรั่ง เพราะว่ากินข้าวมันอ้วนข้าวมันมีน้ำตาลต้องกินมันฝรั่งเพิ่นว่าบรรยากาศพี่น้อง อันนี้ก็ แอปเปิลต้นแอปเปิลของเราต้นนี้อร่อย แอปเปิลต้นนี้อร่อย ต้นนี้ต้นนี้ลูกใหญ่แต่รสชาติจะเปรี้ยว นะคะ เนี่ยที่อันให้เบิ่งจากข้างบน อันนี้ก็มันฝรั่งของพ่อใหญ่เขาจากปีที่แล้วนะเฮาขุดบ่เบิดนะคะ อันนี้มาพริกบางแน่เอาล่องล่องเอาล่องปลูกขี้ดินเบิ่งก็คือเป็นจังซี่ ถ้าปลูกใส่กระถางสวยนะคะ แต่นี่ก็กำลังงามค่ะ เพราะว่าสาวสกลใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เพิ่น นี่ก็ต้นมะเขือ ต้นหอม อันนี้ก็เป็นต้นมิ้นท์นะคะ สาระแหน่นี่ก็ขึ้นเองนะคะ ปลูกไว้ขึ้นเอง แอปเปิลของเฮาดกค่ะปีนี้ พ่อใหญ่เก็บถิ่มกันหลายแล้วนะคะ ปีนี้ดกมากๆนะคะ ปีนี้ดกดกดกอีหลีปีนี้ เมื่อยามใดก็บ่ทันว่าสิได้เอาเมื่อ เมื่อช่วงหน้าเดือนมิถุนาก็ทันได้สุก เมื่อช่วงหน้าหนาวมันก็เบิดแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นต้นสตรอเบอรี่ นี่นะคะ ผสมผสานกันไป อู้ต้นแอปเปิลสาวสกลกำลังใหญ่ค่ะ แอปเปิลเพาะพันธุ์ด้วยเมล็ด นี่ก็เป็นบวบ เอ้ยไอ้ฟักทอง ฟักทอง บวบ มะระ แตงกวานะคะ ผสมผสานแตงโมนะคะ พี่น้องนี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดน เขาก็กิน อันใดที่เฮามักเขาก็จะปลูกตัวนั้นนะคะ ปลูกชนิดชนิดที่เราชอบนะคะ มากินอีหยังก็ปลูกตัวนั้นนะคะ กินที่เราปลูก ปลูกที่เรากิน ต้นบวบ โอ้ย ต้นบวบสาวสกลก็ขึ้นไปยังสิ ให้ลงมาซะ มันสิขึ้นไปสูงโพด เอาเพิ่นลงมาก่อน เอาเพิ่นมาเกี่ยวใส่กับอันนี้ก่อน บ่อยากให้เพิ่นขึ้นไปสูงค่ะ โอ้ย หมด หมดมาเจาะ หมดมาเจาะ วันนี้บ่มีอิหยังหลายพาพี่น้องรับชมบรรยากาศแถวเฮือน ถ้าไปซื้ออัน หอมดอกชนิดนี้ นั่นอีกดอกเดียวเหมือนกันนะคะ ดอกมะลิ พาพี่น้องรับชมบรรยากาศแถวบ้าน อันนี้ไม่มีอะไรมากมาย ไปอีดีเด้อบาทที่นี่ ไปอีดีเด้อ ไปอีดีเด้อ พ่อใหญ่ค่ะ ทำความสะอาดรถ โอเคนะจ๊ะ อันนี้คือสตรอเบอรี่ป่านะคะ เกิดที่บ้านนะคะ สตรอเบอรี่น้อยพี่น้อง สมูทรอนนะคะ อันนี้คือสมูทรอน สตรอเบอรี่น้อย สตรอเบอรี่น้อยกำลังสุกค่ะพี่น้อง อืม เฮาบ่อยากลกถิ่มนะคะ เฮาก็เลยเอาเก็บเก็บใบค่ะ ฮุสแก้มมาแม่ฮุส